วัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าเลยจ้าหนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งดีๆนะคะ ก็พลอยได้รับของขวัญจากแม่ย่าฟินแลนด์นะคะ ก็คือแม่ของสามีของพลอยเองนะคะ ก็เพิ่นกะให้ของขวัญมาค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้พลอยก็แกะไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาให้แบบมีความแบบเออให้มันดูแบบให้พี่น้องดูนะคะ ว่าแกให้อะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ตั้งแต่เรามานะคะ มาเยี่ยมตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ล่าสุดที่แม่มาเที่ยวนะคะ แม่ก็เลยอันให้ของขวัญตัวนี้ไว้ค่ะ แต่ว่าเราบอกพลอยกับอันแฟนว่าอันเธอห้ามเปิดเด้อจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอย่างสิเธอก็เปิดได้เลยนะคะ ก่อนวันคริสต์มาสห้ามเปิดนะคะ ก็คือนะคะพลอยก็เลยโอเคบ่เปิดนะคะ แม่เราก็จะให้พลอยกับแฟนแบบนี้นะคะ ทุกทุกทุกปีค่ะ ปีที่แล้วเราให้เป็นเงินค่ะ กี่ยูโรนะพี่น้องเราใส่ซองมานี่แหละเพราะก็ปีแรกๆเลยค่ะ แกก็ให้เงินมานะคะ ตอนนั้นแกใส่ซองมาให้พลอยกับแฟนนะคะ เป็นเงินไทยกับประมาณกี่บาทนะพี่น้องสี่หมื่นบาท <laughs> ค่ะ ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยค่ะแล้วให้มาเราบอกว่าอันเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ ปกติแม่ก็จะให้เป็นเงินทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้แม่บอกว่าอยากเปลี่ยนแนมาให้มันแบบว่ามีความแบบปีนี้นะคะ แม่แฟนก็เลยให้มาเป็นของขวัญนะคะ แต่ว่าพอแกะไปแล้วมันแบบคือของขวัญคริสต์มาสนะคะ ทุกคนจะเล็กจะใหญ่หรือจะเป็นอะไรก็ช่างสำหรับตัวพลอยพลอยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาให้เราด้วยใจอย่างจังซี่ไหมคะทุกคนเขาให้เราด้วยใจแล้วก็ให้เขาด้วยความความรักความหวังดีพลอยรู้สึกว่าพลอย happy ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะคะ ผู้ให้ก็มีความสุขและผู้รับก็สุขใจเช่นกัน เดี๋ยวพลอยสิพามาแกะมือค่ะว่าในนี่เนาะมันมีอหย่างนะคะเนาะจริงๆพลอยก็แกะไปแล้วนะคะ ทุกคนไปมาแกะกันเลยค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะเนาะก็เป็นอันนี้ค่ะทุกคนน่ารักมากนะแม่ก็เลยบอกว่าเธอเอาไปไว้หมองตั้งโต๊ะเด้อตัวนี้นะคะ เป็นซานตาคลอสนะคะ น่ารักมากทุกคนนี่ เปิดไฟได้พร้อม แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นปานใดค่ะทุกคน เนื่องจากมันต้องเปิดตอนกลางคืนนะคะ นี่อ่ะทุกคนไกลๆเนาะค่ะเนาะยาแล้วไหมานะคะ ตัวนี้น่ารักมากค่ะ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตนะคะ เป็นมีมาร์ชเมลโล่ด้วยนะทุกคนน่ารักมาก จริงแม่ใส่ตัวนี้มานะคะ ประมาณห้าอันบัดที่นี่พลอยกินไปแล้วค่ะ กินไปแล้วเหลืออันหนึ่งมาโชว์ให้พี่ๆน้องๆดูนะคะนี่จ้าแล้วก็ตามด้วยป้าดพี่น้องน่ารักบอนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ เป็นถุงเท้านะคะ แม่บอกว่าอันให้ใส่เด้อเธอให้ใส่แล้วเธอก็ถ่ายรูปมาให้ฉันเบิ่งนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าตั้งใจเลือกเลยมันน่ารักมากนะคะ ตัวนี้น่ารักอีหลีนะคะ แม่เราจะเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจในเรื่องพวกนี้แม่จ้ะพี่น้องแล้วก็มีอีหยังอีกเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะอุ้ยน่ารักมากทุกคนแม่เขียนการ์ดมาให้นะคะ นี่จะเป็นการ์ดคริสต์มาสนะคะ นี่เขาก็จะเขียนมาให้ว่า อ่าชื่อของแฟนพลอยนะคะจุซซี่แล้วก็พลอยค่ะ Wish the Santa นะคะ นี่เราก็แบบความหมายของเราเหมือนจะแบบว่าเราเป็นซันต้าอย่างสิไหมคะก็เราบอกว่านี่เราก็เขียนว่าประมาณว่า อ่าพี่น้อง แฟนพลอยนะคะ เราสั่งอันนี้มานะคะ ตกใจเบิดเลยมามาโชว์อันป้าป้าพี่พี่ๆน้องๆนะคะ อะไรคะ
Pizza Italy บุรีรัมย์
อืม
อร่อยมากๆ
<laughs> อร่อยเดี๋ยวตามไปเด้อค่ะเด้อโอเค เดี๋ยวบอกแล้วค่อยตามไปที่หลังจ้ะเฮ็ดคลิปแบบเรียวๆนะคะเนาะอันนี้มาโตค่ะพี่น้องแล้วก็บอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอให้อ่าพลอยกับแฟนเนี่ยมีความสุขหลาย ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นวันแห่งความสุขนะคะ แล้วก็บอกว่าขอให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่สิเนาะเริ่มต้นใหม่ก็ new new start อีหยังแบบเนี้ยค่ะ พี่น้องเราก็เขียนมานี่ประมาณเนี้ยค่ะ อันแม่แฟนนี่เราจะเป็นคนที่แบบว่ามีความแบบ detail เป็นคนที่จำ detail จำรายละเอียดได้ดีมากๆ อันนี้พลอยบ่ได้แบบว่าพลอยน่ะบ่ได้อวยนะคะ แต่ว่าพลอยรู้สึกว่าสิ่งที่พลอยได้รับจากแม่ย่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งของที่ใหญ่อะไรก็ตามพลอยบ่ได้แบบว่าสนใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ว่า สิ่งที่แม่ให้กับเราด้วยใจของแม่น่ะมันมันมีความหมายกับพลอยนะคะเพราะพลอยมีวิดีโอที่พลอยเปิดของขวัญนะคะพลอยก็เลยส่งไปให้แม่นะคะว่าเออ Merry Christmas นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ สิ่งอย่างสิแม่ค่ะที่แม่เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะของขวัญคริสต์มาสสำหรับพลอยนะคะพลอยก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะค่ะเนาะพลอยก็ให้แฟนไปแล้วค่ะ ก็เป็นเสื้อเชิ้ตแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะก็แต่ว่าพลอยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะพลอยก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นมันกำลังแบบอยู่ในแบบชุลมุนแหมค่ะ ตอนที่มีสังสรรค์อยู่ที่บ้านเนาะค่ะส่วนแฟนนะคะก็ให้มาคือเก่าเลยค่ะ เป็นเงินเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ Merry Christmas ค่ะอ่า New Start Enjoy Life แฟนพลอยเราสั่งอันพิซซ่าโฮมเมดมานะคะ เป็นพิซซ่าอิตาลีค่ะ
Homemade style.
อืม Cheers
Yes.
อืม
Yes. In Finland we say kippis.
อ่ะกิปปิสกิปปิส
Kippis. Kippis.
อืม เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าบ้านเนาะมันที่โล่งมันเยอะมันก็เลยเสียงมันกว้าง ก็สั่งมากินดูอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าพลอยก็บ่ได้มักปาน
Spicy sauce.
อืม เราบอกว่ามันเผ็ด For Merry Christmas ค่ะทุกคน Thank you. มีผู้ชายคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเรามาบอกว่า เป็นหยังเวลาเฮ็ดคลิป คือต้องพากย์คือบ่ใส่เสียงสด คืออันคนอื่นที่เขาเฮ็ดคลิป อ่าพลอยอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ มันก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ แล้วก็พลอยอาจจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ปรับใช้พลอยต้องขอบคุณมากๆค่ะ แต่ว่าการทำคลิปแต่ละคนเนี่ยพี่น้องบางเทื่อหรือบางครั้งนี่มันอาจจะบ่ได้แบบว่าคือกันคือกันทุกคน สไตล์ไลฟ์สไตล์ของเรา way ของเรามันอาจจะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มีอีกหลายคนมากๆเลยค่ะที่เขาชอบในแบบที่พลอยทำในแบบที่อ่าพลอยนำเสนอออกไป แบบนี้แม่จ้ะทุกคนคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะอืมเฮาน่ะค่ะทุกคนเฮ็ดงานแบบออฟฟิศเฮ็ดงานโรงงานจังซี่แหมค่ะทุกคน การที่จะทำให้หัวหน้าถูกใจเนี่ย มันมันหน่อย หลายแต่เขาบ่ถูกใจหลายแต่เขาสั่งงานเพิ่ม อืมนั่นแหละ หลายแต่เขาบ่มักหลายแต่เขาติเตียนเฮาการที่จะทำให้คนอื่นพอใจในแบบที่เราเป็นน่ะพี่น้อง มันยากมากทุกคนมันยากจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้น just be yourself อืม
Mm.
ก็มีความสุขในแบบที่เราเป็นเป็นตัวของตัวเองนะคะ แค่นั้นพอค่ะทุกคนอย่าไปคิดหลายว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำเขาจะชอบไหมนะคะ สิ่งที่เราเป็นเนี่ยเขาจะชอบไหมไลฟ์สไตล์ของเรา character ของเราเขาจะชอบไหมนะคะ ทุกคนแต่ว่าบางเทื่อพลอยพากย์เสียงนี่ก็คือว่าบางวันนี่พลอยยุ่งจริงๆ เพราะว่างานพลอยเยอะนะคะ งานงานพลอยหลายอีหลีบ่สามารถที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแบบว่าเขาเรียกว่า create เนาะแบบว่านำเสนอได้ทุกทุกบริบทนะคะ ที่พลอยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนาะทุกคนเนาะพลอยก็หวังว่าทุกคนนี่เข้าใจใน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 อันนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าให้คนอื่นทุกคนเข้าใจในแบบที่เราเป็นนะคะ มาอธิบายในมุมที่พลอยเป็นในมุมที่พลอยสไตล์ของพลอยเนาะทุกคนเนาะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยพอใจในแบบที่เราทำได้อยู่แล้ว ไม่มีใครบนโลกนี้นะคะ ที่เราจะทำให้เขาพอใจในแบบที่เราเป็นได้ แล้วก็ทำให้คนนั้นเนี่ยชอบในแบบที่เขาเป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนบาง character เนี่ยเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะพลอยอยู่กับแฟนเนี่ยมีเวลาส่วนตัวไปบอกแฟนตั้งแต่เดทครั้งแรกเลยนะคะว่าพลอยเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมา control ชีวิตพลอยนะคะอืมพลอยเป็นคนที่แบบว่าอ่า when we date first we don't like uh, you control me I control you จังซี่ไหมอืมพี่น้อง
No need. Be yourself.
เออ just be yourself พี่น้องเนี่ยอันนี้พลอยเว้าความเป็นจริงนะคะว่าพลอยเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมา control ชีวิตของพลอยนะคะทุกคนสมมติว่าพลอยเป็นคนที่แบบ เออ มันเป็นคนแต่งตัวอย่างสิแต่งตัวเซ็กซี่ แต่งตัวแบบสวยอย่างสิแล้วก็บ่เคย control พลอยแค่อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง พื้นฐานความถูกต้องอีหยังก็คือถูกกาลเทศะ เวลาไปเที่ยวนี่เฮาก็สิเต็มที่ไปเลยนะคะ เฉิดฉายไปเลย <laughs> เวลาเฮาไปวัดเขาวัดเขาวาจั่งสิพลอยก็จะอยู่อีกในโหมดหนึ่งแต่งตัวถูกกาลเทศะ เราสิบ่ control พลอยเด้ว่าพลอยต้องเป็นแบบนั้นแต่พอมาอยู่นำกันนี่เฮาก็เฮ็ดจังไดให้มันปรับจูนเข้ากันได้บ่แม่นว่าอ่ มา control กันนั่นสิไหมพี่น้อง อันนี้คือหลักการสำคัญในการที่เราจะเดทกับใครสักคนนะคะทุกคน เวลาอันทุกคนสิเดทกับฝรั่งทุกคนต้องรู้ได้ว่า สไตล์ character ที่เราจะจูนกันหรือจะ contact กันเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบในที่เราเป็น เออ บางเทื่อนี่มันอาจจะบ่เต็มร้อยหรอก แต่ว่ามันจะต้องมีมุมมุมหนึ่งแหละที่ อ่า คล้ายๆกัน เขาเรียกว่าอะไรศีลเสมอกันทุกคนนั่นแหละมันจะอยู่กันได้นะคะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง be yourself นี่ natural หรือเปล่า เออ เป็นแบบเหมือนเกิดมาอย่างธรรมชาตินะทุกคน บางเทื่อพี่น้องเฮาเฮ็ดตามใจคนอื่นหลายเกินไปจนเฮา ขาด ขาดความเป็นตัวของตัวเองแล้วมันไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำก่อนพลอยทำงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดบ่มักระบบงาน มันบ่แม่นสไตล์เฮา มันบ่แม่นแบบ character เฮา เราก็ต้อง fade ตัวเราออกมาว่าเอ้ยเฮาสิเฮ็ดงานอันนี้ไปจนเฒ่าบ่ว่าเฮ้ยจังไดหรือว่าเราเราชอบอะไรพลอยเป็นคนที่มักเว้า ชอบพูดชอบ entertain คนพลอยก็เลย move ตัวเองมาขายของอยู่ใน TikTok นะคะ TikTok แอปพลิเคชัน TikTok มันอาจจะได้เงินเดือนไม่เยอะอะมันอาจจะบ่ได้หลาย แต่มันมีความสุข ความสุขที่ได้เห็นลูกค้าเขาบอกว่าเขาชอบ เขาชอบเสื้อผ้าเราใส่แล้วสวยใส่แล้วปัง สายฝออีหยังแบบเนี้ยพี่น้อง มีความสุขมากนะทุกคนทำในสิ่งที่เราชอบ แต่บางคนพลอยเข้าใจว่า บางคนเรา ดิ้นไม่ได้คลายไม่ออกอะทุกคนเออมันมันมีภาระหลาย ๆ อย่าง อันนี้เข้าใจว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งที่เราชอบไม่ได้ อันนี้เข้าใจค่ะทุกคนเพราะว่าคนเรามันมี way ที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่พลอยมาพูดในแบบแค่ฉบับตัวพลอยเองว่าพลอยมีความสุขกับสิ่งที่พลอยเลือก และสิ่งที่พลอยทำในสไตล์ในฉบับของเราแบบของเรา นี่เพียงพอแล้วค่ะทุกคนวิดีโอของพลอยนี่ทุกๆ อี พี ที่พลอยโพสต์ไปใน YouTube พลอยก็จะพูดบ้างแล้วก็พากย์บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะพากย์แต่ถ้าใครชอบแบบเสียงสดแบบนี้แบบโอ้แบบ ให้มันเร้าใจยังสิกะ <laughs> ก็บอกก็ได้พิมพ์คอมเมนต์บอกพลอยได้ค่ะว่าต้องให้พลอยเฮ็ดแบบไหนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าพลอยก็ยังแบบว่าคงคอนเซ็ปต์เดิมว่าเป็นตัวของตัวเองพลอยจะนำคอมเมนต์นั้นมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ
ครับผม
ก็ อี พี นี้ก็ลาไปด้วยนะคะ เปิดกล่องคริสต์มาสแม่ย่าฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ แฟนนะคะนี่นะคะพิซซ่า Christmas Day ค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคน
Merry Christmas.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นปีแห่งความสุข คิดสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีความสุขกับชีวิตให้มากๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าปีหน้าชีวิตของเราเนี่ยมันจะไปในทางทิศไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกกับตัวเองนะคะว่าเราต้องมีความสุขกับชีวิตมากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยทุกสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ประสบความสำเร็จเลยพลอยเชื่อนะคะว่าความล้มเหลวนั่นก็คือส่วนหนึ่งของการที่เราจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ Enjoy your life ค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันคริสต์มาสนะคะ และปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ช่อง PloyJay Story ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ